เก็บผักเสี้ยน สิเอาไปให้หมู่เพิ่นคั้นส้ม เพิ่นมาแต่ต่างจังหวัดแหมพี่น้องจ้า เพิ่นว่าอยากว่าซั่น พอดีละยายมีก็มาเลาะป่า เก็บไปให้เพิ่น อึบ ให้เพิ่นคั้นเอง บ่อึดดอกหั่นดอก ผักเสี้ยน มันทราบบ่ทันได้เป็นดอก เก็บมาให้จักถุงแหน่เด้อเพิ่นว่า ข้างห้วยมันเก็บยากเด้อพี่น้อง ย้านตะไหลลงห้วย ย้านไถลลงห้วย ดอกบ่ได้แก่ดอก เก็บได้อยู่ นี่ผักนี่ก็ ให้เพิ่นลวกกัน งาม พุ่นผักเสี้ยน มันก็สิเริ่มออกดอกแล้วเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนนำยายแม่ เอาอยู่ดอนนี่ก็สิพอดอกติ ดอกเพิ่นนะ งามให้ ดอกส่ำนี้กินได้อยู่ดอก บ่ทันได้ออกหมากเทื่อค่ะ มันดอกมันออกหมากหั้นจั่งบ่เป็นตาเก็บพี่น้อง พอสิไปหาขึ้นมาใหม่ๆ หั้นมันสิบ่มีแล้วช่วงนี้เนาะ ขึ้นอ่อนๆ ที่ว่าบ่มีดอกหั้น ส่ำนี้ได้อยู่นี่ เก็บมาให้แหน่เด้อยาย ว่าซั่น มาแต่ต่างจังหวัด เว้าอีกก่อน คั้นส้มว่าซั่น คั้นน้ำเพิ่นออกสองสามน้ำ ยกใส่ข้าว สองมื้อก็ได้กินแล้วพี่น้อง ผักเสี้ยนบ่ได้เฮ็ดยากดอก นี่พันธุ์สีขาวเด้นี่ สิมีสีม่วงๆ อีก กินแซ่บคือกัน เบิดเดือนนี้ก็บ่ได้เก็บแล้ว เบิ่งทรงนี่มันก็แก่เบิดแล้ว มันก็เป็นหมากเป็นหยังเบิดแล้ว แล้วผู้เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็บ่ฮู้จักฮอดป่าผักเสี้ยนเด้พี่น้อง บ่ได้มาอยู่อันนี้เนาะ เพิ่นอยู่ในเมืองในนา ก็อยู่ในเมืองแต่ข้อยแสวงหาพี่น้องจ้ะ <laughs> เข้าปอกเข้าป่า หลายคัก อึดบ่อยาก ดอกเพิ่นโลนแล้วก็สิเป็นหมากแล้วบัดนี้ เป็นเม็ด อุ๊บอุ๊บ เป็นเม็ดโลนลงกับปีหน้าก็ได้มาเก็บอีก อ่อนๆ อยู่นี่ ถ้าเพิ่นบ่บอกข้อยบ่มาเก็บจ้ะเด้พี่น้อง เพราะว่าข้อยอิ่ม ข้อยอิ่มแล้ว ข้อยได้อันแช่แข็งไว้หลายแล้วพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นจะเอาไปกินบ้าน เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่แถวบ้านข้อย เพิ่นก็ว่า เออ เก็บมาให้แหน่ เพิ่นว่า ดอกอ่อนๆ อยู่นี่ เปาะ เปาะ กรอบคักพุ้นนะ อวบคัก <laughs> อ๊บ นั่น เอาตูดเฮาอีกแล้ว ตำแย ปักสามมื้อสี่มื้อก็บ่เซาเด้ เก็บไปฮอดนั่นก็สิเบิดแล้ววะ สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว ตั้งใจมาเก็บให้คักๆ เด้นี่ <laughs> สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว สั่งยายเม บ่ได้ค้านดอก คันมีเวลาพี่น้อง เข้าป่าเฮ็ดคลิปซุมื้ออยู่แล้วเนาะ งามแท้พุ่น สวยงามตามท้องเรื่อง จะฟังห้วย บ่ได้อยู่ไฮ่นาเด้พี่น้อง ในป่าเด้พี่น้อง มันป่าหกๆ สะอาดสะอ้านดี สิภาพพอแล้ว คิดว่านี่ ไปเบิ่งอันผักแนวใหม่ ได้หลายแล้วล่ะ จักหน่อยกันนี่ เอาแต่พอเห็นเพิ่นงาม บ่ทันได้แก่ คืออ่อนแท้ อ่อนอยู่นี่ อ่อนอยู่เลย สิแต่คันได้เก็บมัน เพิ่นไปหน้า มันแก่แล้ว เก็บเจ็บปะก่อน ไปต้มมาม่า เอาผักวินเตอร์เคสจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ่อนอยู่ หาเบิ่งผักแนวใหม่ วินเตอร์เคสอันนี้ กำลังสิออกดอกนี่ งามคักเนาะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนพุ้นนะ ตัดออกไปจักหน่อยก่อน ตัดอยู่จั่งใดล่ะ งามงามงาม หาตอนงามๆ นู่น ไปลวกกิน ขึ้นสูงแล้วเด้ ธูปฤาษี หม่องกินยังหลายเติบแล้วดิ นี่ซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องนี่ หม่องกินเพิ่นนี่ แล้วก็ไปปอกออกเอา กินได้เด้อพี่น้อง ธูปฤาษีน่ะ เพิ่นอันคอมเมนต์มาอยู่ว่า เป็นจั่งใดกินยายแม่ว่าซั่น เอาไปแกงไปลวกหั่นล่ะพี่น้อง ปอกออก ปอกเอาทางในมันหุ่นอ่อนๆ พุ้นน่ะ คือยายแม่เคยเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ เอาไปแกงไปลวกกินจั่งซี้นะ พอกินอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ ต้นใหญ่แล้วนี่ มันกินหลายอยู่เด้ ตัดต่ำๆ แกงแทนหน่อไม้ แกงแทนหวายไปซั่นแหล้วพี่น้อง อย่ามันตกตัวนะ ไอ้นี่ข่อย โทรศัพท์อีกเครื่องนึงตั้งไว้ เดี๋ยวมันเตะตกห้วย กินได้เด้อพี่น้อง บ่ได้ตัดไปตะพึดตะพือเด้อ <laughs> ของแซ่บ ธูปฤาษี ประเทศเยอรมัน โอ้ย ตำแย หลายคักเลยก็บ่จะทำสิตัดเนาะ ดูแต่ใต้น้ำพุ้นนะ หลายหลายหลายขึ้นหลายแล้วเด้ ยามเพิ่นแล้วเนาะ ถึงหน้าเพิ่นแล้วเด้ พอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายเติบแล้ว ไปปอกบัดนี้ ปอกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปอกไว้ส่ำนี้ก่อน บัดไปบ้านเขาจั่งไปปอกอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่นะ ปอกจั่งซี้เนาะ ปอกแบบนี้เนาะ นี่ นี่มันสิเป็นเนื้ออ่อนๆ ข้างในนี่พี่น้องนี่ ไปลวกแล้วก็ผัดกินก็ได้พี่น้องนี่ แต่ข้อยสิแกะเอาส่ำนี้ซะก่อนนี่ เพราะว่าข้อยสิไปปอกอยู่บ้าน ไปแกะเอาอยู่บ้านมันอวบคักพี่น้องนี่ เอาแต่ใบมันออกไปจั่งซี้เนาะ เก็บยอดเบล็คเบอร์รี่ เอาไปลวกกินนะพี่น้องจ๋า เลาะใบแก่ๆ เลาะอันหนามมันออก แล้วเราก็ไปลวกเลยนี่ แต่ว่าเก็บยากเนาะ รสชาติของเพิ่นสิออกฝาดๆ พี่น้อง ออกมันๆ ฝาดๆ แต่มันก็กินแซ่บนะพี่น้องจ๋า แต่มันก็แซ่บเนาะ ปักมือนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย ปักมือยายเม่เหรอ เห็นบ่นี่ คาเลย ขนาดใส่ถุงมือเด้นี่ ของมักอยู่กับผู้แซ่บ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องจ้ะ เก็บเร็วบ่ได้ เออ <laughs> พุ้น อวบๆ อยู่ในป่าพุ้น เอาไปลวกพี่น้อง จะลวกหั่นละผักอันนี้นะ ในป่า แดด แดดมื้อนี้ ปักมือ ขนาดใส่ถุงมือได้นี่ ปักมือเฮาเสยอยู่ รถไถออกด้วยนี่ มันมาโป่งขึ้น ต้นยอดอวบๆ เก็บเร็วบ่ได้ มันปักมือพี่น้อง หนามพุ้นน่ะ ในป่าพุ้น ต้นยอดงามๆ เดี๋ยวพาหมุนเข้าไป อุ้ย ไปลวกอวบๆ ทั้งนั้นเลย เด้อพี่น้องมาเก็บนำยายเม ยอดเบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ <laughs> แดดออกมาแล้ว ยอดนี้ ปักมือ เออ ยังบ่ได้จับอยู่ ปักมือเขาเหรอ อันนี้ก็สิพอแล้วล่ะ นี่ เอาบ่ได้นี่ ยอดนี่คือมุกเด้อ ผักตัวนี้นะพี่น้อง เอาความรู้มาปันฟัง เพราะว่าสิเว้าหลายเทื่อแล้วล่ะ ก็ลืม เฮาต้มน้ำร้อนๆ แล้วเฮาเอาไปเฮ็ดน้ำ เฮาเอาไปเฮ็ดชาดื่มก็ได้นะพี่น้อง ยอดอ่อนเพิ่นน่ะ นี่ ต้มน้ำร้อนๆ แล้วเฮาเอาไปเฮ็ดชาดื่ม โอ้ย ดีมากเลย มีประโยชน์หลายเด้อพี่น้อง นี่ เอาแต่ช่วงยอดเพิ่นนี่ นี่นะ เอาแต่ส่วนยอด หักเอาดอกยอดนี่เพิ่นนี่ ต้มน้ำร้อนๆ แล้วเฮาก็ถิ่มใส่เลยพี่น้อง เฮ็ดชาดื่ม ถิ่มใส่จัก 2 นาที 3 นาที เฮาก็ดื่มได้เลยพี่น้องนี่ ดีมากเลยจ้ะ เฮ็ดชาดื่มก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าแต่เอาไปลวกกิน